สวัสดีค่ะ จากร้านอาณาจักรกางเกงนะคะ วันนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะมารีวิวกางเกงขาเดฟ อ่าไซส์ตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไปถึงประมาณ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ ตามที่ลูกค้าตามหานะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูสภาพงานนะคะ เป็นขาเดฟงาน big size นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะให้ดูงานกัน ภาพนี้นะจ๊ะ ส่วนมากจะเป็นเอวสูงเป้ายาวนะคะ เป้ายาวนะ เป้าเกินเก้านิ้วนะคะ และผ้าก็จะเป็นผ้ายืดนะจ๊ะ งานสวยค่ะ ลูกค้างานนี้เพิ่งมีมาแม่ค้าก็เพิ่งตั้งแต่เปิดกิ๊บเปิดกระสอบก็เพิ่งเจอ ที่ได้แบบ big size นะคะ เพราะส่วนมากมันจะมาเป็นไซส์ไม่ใหญ่ ไซส์จะไม่ใหญ่ ตัวนี้ส่วนมากจะเป็นงานแต่งนะคะ เป็นงานแต่งเหมือนที่แม่ค้าใส่นะคะนี่แม่ค้าก็เลือกตัวเล็กๆมาใส่ ป้ายยังไม่ออกนะคะ อยากใส่ให้ลูกค้าดูให้เห็นทรงว่ามันเป็นทรงประมาณไหน ผ้ายืดค่ะ ยืดได้เยอะมากตัวนี้เอวเล็กค่ะ แต่ว่า มันผ้ายืดแม่ค้าก็เลยใส่ได้ ผ้ายืดนะคะ อันนี้ตัวเล็กหน่อยเดี๋ยวแม่ค้าลองใส่หุ่นให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะ ลองดูว่าใส่หุ่นแล้วจะออกมาประมาณไหนเนาะ big size ส่วนมากลูกค้าจะตามหาแต่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีของให้ สำหรับงานนี้นะคะแม่ค้าจะส่งอยู่ที่ตัวละหกสิบบาทนะคะหกสิบบาทเป็น rate ส่งขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยตัวถ้าห้าสิบตัวจะได้ราคาอยู่ที่หกสิบห้าบาทนะคะสภาพงานตามที่แม่ค้ารีวิวให้เลยนะคะ งานทุกตัวแม่ค้ารีดยิงป้ายให้นะจ๊ะรีดยิงป้ายให้ทุกตัวนะ ใส่หุ่นแล้วสวยมากลูกค้า <laughs> พอใส่หุ่นแล้วมันจะเห็นทรงจะรู้ว่ามันเข้ารูปรู้ว่ามันเป็นเดฟมันจะรู้ว่ามันเป็น skinny สวยไหม สวยเนาะ <laughs> ใส่หุ่นแล้วสวยจริงค่ะ ให้ดูหลายตัวงานแต่งเขาก็จะแต่งมาหลากหลายนะคะแต่แต่งหลายแบบหลายสไตล์ ตัวนี้ก็น่าจะใส่หุ่นสวยนะคะคิดว่านะ ตอบโจทย์เลยลูกค้าตอนนี้ลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าหางานแบบ ไซส์ใหญ่อยู่ ไซส์ยืด สวยค่ะ ซึ่งเราไม่คัดออกนะลูกค้า งานป้าย เราก็เอาไว้ให้ลูกค้านะ เอาเนวี่ สีค่อนข้างจะโอเคนะคะ ค่อนข้างจะใช้ได้เลยแหละ แต่งป้าย แบบเรียบๆก็มีแต่งาน big size ส่วนมากเข้ามาจะเป็นงานแต่งขาดซะส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นงานแต่งขาดซะส่วนใหญ่ ขาดมากขาดน้อย เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูตัวนี้ เหมือนจะขาดเยอะนะ เหมือนจะขาดเยอะ เดี๋ยวลองใส่หุ่นกันดูเนาะว่ามันจะออกมาสวยแค่ไหนเนาะ ราคาส่งเพียงตัวละ หกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ หกสิบ บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามได้ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง สอง สาม นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง สอง สาม นะคะ หรือ add ไลน์ได้ที่ไลน์ อ่า ไอ ดี ไลน์นะคะ Apple ต้น หกแปดหนึ่งหก นะคะ A P P L E T O N หกแปด นะคะ A P P L E T O N หกแปดหนึ่งหก นะคะ หรือเบอร์โทรที่แม่ค้าให้ไปที่เป็น ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง สอง สาม นะคะ สามารถ add ไลน์ได้เช่นกันนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูว่าขาดเซอร์ๆนี่เวลาใส่เข้าไปแล้วจะสวยแค่ไหนเนาะ สวย <laughs> เนี่ยมันจะเห็นลายขาดว่าเขาขาด ประมาณไหน และก็ส่วนมากนะลูกค้าส่วนมากจะเป็นเป้ายาวนะคะ จะไม่ใช่เอวเอวต่ำนะ ใกล้กันจะได้เห็นว่างานประมาณไหนเนาะเห็นไหมคะพับกล้องให้ อ่า ใส่มาแล้วจะเป็นทรงประมาณนี้ ซึ่งมองข้างนอกก็ไม่ได้สวยอะไรนะ แต่พอใส่หุ่นแล้วสวยมากลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจงานนี้นะคะ แม่ค้าฝากด้วยนะคะอ่าขายาว big size ผ้ายืดนะคะ ตัวนี้ส่งอยู่ที่ตัวละ หกสิบ บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจมาดูงานจริงหน้าร้านก็สามารถมาได้ตามแผนที่ร้านที่แม่ค้าปักหมุดให้หน้าเพจนะคะ หรือ มาไม่ถูกสามารถโทรสอบถามแม่ค้าได้ตลอดเลยนะคะ